TataYaya พาเที่ยว
ตอนนี้ไม่เอาอะไรจักอย่างวะ
ไม่เอาอะไรจักอย่างแล้ว
เราไปสวนอะไรนะตา
อินทผลัมโกฮัก
เราไปอินทผ
โกฮัก
อินท
ลัมโก
ผารัมอินทผลัม
ฮัก อิน
ซื้อข้าวหลามก่อนดีไหม
ทผลัม ข้าวหลามไหนคะ
เนี่ยข้างทางเนี่ย
อ๋อเหรอหิวเหรอคะ
ไม่หิว
โอ้กันจะตาย เดี๋ยวก็จะเป็นได้ซื้ออินทผลัมให้หมด
กันนั่นนะเมื่อวานมันจะมีก็ป้ามันในภาพในวิดีโออย่างในอย่าง เว็บมันมีนะมันดูมันมีสวนมีอย่างนะก็เป็นร้านอาหารตัวเองมีสวนตัวเอง เอาไปรวดกินข้าวตอนนั้นอีกอะ เกี่ยวฮันเซ็ตก็รวดกินข้าวตอนนั้นเลย
พี่เราเพิ่งกินข้าวเช้า
หวาน
ผมนี่มัน10 โมงจะ11 โมงแล้วนะเนี่ย
เหรอ
กว่าจะไปถึงแหมน้องเนาะ
ก็กลัวเขาถ่ายรูปให้พลัมไม่เยอะแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายอย่างไงมอง มันเบื่อ แล้วก็ว่าแล้วก็จะไปถ้ำเชียงดาวอีกอะ ตรงกันพอ
จะไปอินทผลัมโกหลัก
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ไหนเลี้ยวขวา เดี๋ยวนี้เหรอ
อีก 7
นี่เหรอโกลักนี่เหรอ
ถึงแล
เกือมตัน้
วโกหลักถึงแล้วค่ะ
เลี้ยวเกือมตันปะ
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
พอถึงแล้วละ
ถึงแล้วค่ะ
เน็ตมันจ้าเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
สวน โกหลัก
อ่านป้ายข้างหลังนั่นสิ
โกลักสวนอินทผลัมโกลักค่ะ
<laughs> ไปมาเข้ามาเลยเดี๋ยวล็อกรถก่อน
กินข้าวก่อนแล้วค่อยเข้าไปชมสวน ไม่มีแรงเดิน อ๋อสวัสดีค่ะอ๋อ อ๋ออุไทย
บอกข้างบนคุณนั่งได้ก่อน
หนูจ๋า ไอ้ชั้นบนนั้นไปนั่งทานอาหารได้เปล่าคะ
กินไผ่ไข่กินอย่างก็กินอ่ะลองชิมลองชิมเนี่ยขอบคุณค่ะ
มันไม่ลงค่ะ
นี่เอาแบ่งไป ผัดกะหล่ำ
กินผลน้อย
ผัดกะหล่ำอะไรนะหมูอะไรนะ
แฮมเบอร์เกอร์
อร่อย
อันนี้อะไรไม่รู้แดงๆอ่ะ
พริกอ่ะ กินข้าวหมูพอ
ขึ้นไปบนเลยเจ้า
มันน้ำแต่มันใส่หลายหลายหม่องเนาะ เออมันก็ มัดกันอยู่เนาะ ลำเลย ผาลำ นี่เขา
กับหัววง ตอนนี้ยังไม่มีลูกค่ะ จะมีประมาณสิงหากันยาค่ะ เรามา ไม่ใช่ช่วงฤดู
ใหญ่
นมลงสำคัญที่หนุ่มลง
ครับ การนี้เนี่ยเนาะ น้ำดูเนี่ย
เอามามันเอาดังหลัง
ทานอะไรกันคะ
เป็นยังเป็นคนได้ขายแหละ
โอ้บอกคือเอาบวก นี่
ไม่อันนั้นรูปเก่าพ่อมีแล้วค่ะ
เอามาลงอย่าง
แม่ชอบ
เออเจ้าแล้วมาลงในที่เก่าในเชียงดาวเนี่ย
ก็ลงให้กลุ่มเราดู
นะ
ว่านางอุมันชอบอันนี้
เอาหูปในกลุ่มนี้ไปลงในกลุ่มเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนกันไปกับ
สวนอินทผลัมโกหลัก
ร้อนนะ กูเรามาตามใจที่เขาเต
ตรงไปที่
ย ฮะเอา
ถ้ำหลวงเชียงดาว
ถ้ำหลวงเชียงดาวค่ะ
แต่ผู้เฒ่าก็ดีนะมันเหมือนเออ
ตามกันไปดูถ้ำหลวงว่าใหญ่ หลวงคือใหญ่แต่ใหญ่จริงเหมือนชื่อหรือเปล่าคะ
ก็บอกน้องอ่ะพอออกมาพูดเลย น้องไปลบยาที่หน้าบ้านเอามอนเนี่ย
เดี๋ยวคอยชมพร้อมกันนะคะ
น้องเนี่ยได้ดีบ่
ลานจอดรถนะแม่
ลักษณะเหมือนวันทำป่าเนาะ
อืม
เนาะ
เออเหมือนถ้ำที่มีลิงอะเนาะ
เออเหมือนขนาดอะ
ลานจอดรถมาทางนี้ ไอ้บักสีดาก็มาเนี่ย
เที่ยวถ้ำเชียงดาว
เนี่ยว่ามันมีหนวดถ้าพวกฝรั่งมันมาเนี่ยเนาะ
อืม เอาเข้าแตนรถนั้นเอาไปมึงออกไปใจ
เนี่ยก็ได้วันเร็วไปตั้งซ้ายนี่เนี่ย
พูดไม่เพราะ
นะ
หลุม
แตนมาตัวนั้นอ่ะ
ไม่พอเนื้อข้อเนี่ย
เออมันจะเข้าก็มันจะออก
จะออกอ้อจะเข้า
จะออก นั่นข้างรถเขียวนั่นก็ว่างก็เลิก
เนี่ยเขาเข้าง่ายเนาะ
ไปห้องน้ำอีกก่อนนะ
จับเบะ
ใส่แต่เอา น้ำใสไหลเย็น ปลา โอ้ใส่แต่ใส่ว่ะ โอ้พ่อดูพ่อนี่ปลามาแล้ว
โอ้ป่ามาแล้ว
พ่อถ่ายไว้พ่อ
โอ้นี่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 
นี่มาทางนี้แล้วพ่อ
มาดูนี่ป้าเป็นเส้น
นี่ทางนี้เยอะ มากเลย โอ้มันมาเป็นแถวเลย
นับมีกี่ตัวโอ้
โอ้ยนับไม่ไหวแล้วไม่ทันหนึ่งสอง ปลานวลจันทร์
มาป่าอย่างหมูห่อเนี่ย
เหมือนปลานวลจันทร์เลย ปลาช่อนปลาดุก ไม่ใช่เหรอ ปลา นี่ ตรงนี้
โอ้นั้นปลาดุกเนี่ย
ส้มเหรอ ส้มสีส้มเหรอ
โอ้ ใสใส
โอ้ทำไมน้ำใสอย่างนี้อ่ะ โอ้พ่อยังสีขาว
ปลาดุกรัสเซีย
ปลาดุกรัสเซีย ปลาอเมซอน
ปลาดุก เร็วกันแล้ว โอ้ปลามีปลาสีน้ำเงินด้วยพ่อ
อืม เออนี่น้ำมันไหลมาจะได้นี่ไอ้น้ำออกบ่อก็นี่ อ้าวคุณป้ายกหน่อย ยกปูอลาสก้าหน่อย เป็นไงแซ่บบ่
โอ้
ลำก็
ยังไม่ได้กินเพื่อ
หายใจมากหอม
หอมไหม
หอมหอม
หอมหอม
อร่อย โอ้จานใหญ่มากค่ะ
ขาเตาอันอย่างเหรอ
ระวังเนี่ย
ขาปูเตาอัน แขนเจ้ามานี่แหละ
ตลาดตลาด อร่อย ดูพอเขาพัดมันน่ะน่ากินน่ากิน ตักไปพัด
ไม่ได้ถ่าย
อ๋อนึกว่าถ่ายวีโอ
อ่ะป้า ตักเลยตามชอบ
ไม่โทษ
เลื่อนไปป้าเลื่อนไปทางนู้นก่อนเลื่อนไปก่อน
กะกะ ก็ถ่ายไหม ถ่ายไหม ถ่ายไหมคะ
ค่ะข้าวผัดก็ ถ่ายละถ่ายละ จ้าข้าวผัดก็เนาะ
อืมปูละ
ข้าวผัดก็น่ากินเนาะ
ลงดูไปเลย
อ๋อ
โอ้
วิธีกิน
ต้มทำถาด
โอ้เอาข้าวมาขยับข้าวมาแม่
โอ้หมดเหรอเนี่ย
กินหมดแล้วนี่ โอ้
หมดหมด
โอ้โห500เราแค่ตำถาดเราก็กินไม่หมดแล้ว
แค่ตำถาดเราก็กินไม่หมดแล้ว
ปาก สุดยอดเลยเนาะสุดยอดสุดยอดนี่เอะสะใจดิ
เป็นไง
นี่
โอ้สงสัยกิน
หวาน
โอ้สวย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 
นี่ไงก็มาละ
นี่ไง
นะ โอ้โหสวยสวยสวยน่ากินน่ากิน
ถ่ายถ่ายถ่ายเขาตะลึง
อืมอืม
โอ้น้ำจิ้มมันหกเหรอ
อืม
น้ำจิ้มมีถ้วยเดียว
มันหกเหรอ
เอานี้ก็ได้ดีกินด้วยกัน
อุ๊นี่จะล้ำอุ๊
ตำ
เนี่ยอร่อยเนี่ยกินกับข้าวเนี่ย
ตำถาด 500 599นะป้าเนาะ
อร่อยเนี่ย
มีอะไรบ้างนี่ปลาหมึก ทอด
กุ้งทอด
กุ้งทอด
ปลากุ้งทอดปลาทอด
ปลาทอด ขนมจีน
ขนมจีน ส้มตำโอ้โหเยอะแยะ599 600 บาทนี่แหละ แค่กินถาดเดียวก็ไม่หมดแล้ว
เนี่ยถุง กระป๋าเนี่ยอันเนี้ยถูกเซ็ตนี่ถูก
เส้น599นี่ถูกมาก มันน่าตีหก
จาก
เมียมันติดแบบตัว
เออ
ดอยหลวงพัก
เป็นนักบินนั่นจ้ะ
ตัวเป็นนักบินเนี่ย
แล้วเอามาจากต่างประเทศนะ
ดอยหลวง
อืม ผัวมันไนจีเรียว่ะตรวจสองรอบครบ14
ไปที่พัก
วันแล้วยังเป็นยังหู้อ่ะ
บุษราพัก
ยังป้ามาป้า
ที่พัก
งวดที่สามอ่ะมีใครมีอย่างไปตัวถึงเจอว่ะ
ไม่ค่อยเล่นนะ
เย็นก็ออกไป
เออ
ข้าวกัน
ผัวมาจากไนจีเรียเป็นนักบินชาวไนจีเรียมาแล้วก็กักตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะ กักตัว14 วันครบหมดแล้วตัวสองครั้งแล้วเป็น ปิกมาอยู่บ้าน กักตัวอยู่ที่บ้านกับเมียแหม เป็นไข้ไปตรวจเจอว่ะ แล้วก็เมียก็ติดก็เลยเป็นคนไทยคนแรกที่ติด
มาจากนี่เนาะ
คนนั้นเกิดเอากัน
แสวงบุญ
ทุกต่างประเทศมาหมด
ไปเอาคว้า วัน
เดี๋ยวรีวิวห้องกำเหมาะขนาด เป็นไงเอ้ย
สวยสวยมากเยี่ยม
ห้องนอนเป็นไงกว้าง
เยี่ยมเยี่ยมกว้างขวางดีมาก
สะอาดสะอ้านตัวเนาะ
สะอาดสะอ้านสวยสุดยอดนี่มันเลื่อนไม่ได้เหรอ
ได้โอ
อ้าวอันนี้ของเก็บ
้
เนาะ ดู
จะเก็บอะไรดีเนี่ยเราอะ
เก็บสมบัติ
ตู้เซฟเราดีไหม อันนี้เป็นห้องพักผ่อนนะครับ นี่เป็นห้องพักผ่อนนะครับไม่ใช่ห้องนอนนะครับดู
ห้องรับแขก
นี่แค่ห้องพักผ่อนนะครับไม่ใช่ห้องนอนดู
นอนด้วยกันได้ไหม
ไม่เขาจะนอนนี่ เขาชอบ
นี่เฉพาะห้องรับแขกนะครับไม่ใช่ห้องนอน
เอาผ้าห่มมา
ห้องน้ำมีตรงนี้อีกหนึ่งห้องนี้หนึ่งห้อง
เรานอนนู่นก็ได้นอนไหนก็ได้
ห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องส้วมกัน
ห้องน้ำมีสองห้อง
ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำอยู่ในนี้กัน
ขอให้ได้ตรงนอน
อันนี้ห้องนอน
อาจารย์สุวรรณมานอนนี่
เป็นไงคุณป้าคุณแม่เป็นไงคุณแม่
โอ้รู้สึกว่าสวยงามดีค่ะ คืนนี้คงจะนอน
ถูกใจไหม
หลับฝันดี ถูกใจมากเลยค่ะ
ขอให้เจ้าที่บอกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหดูห้องนอน เป็นไงถูกใจสาวๆไหม
Very good
โอ้โห
ถูกใจมาก
เอ้าคุณไปกินลูกมาเหรอเนี่ย หนีไปห้องน้ำเนี่ย
ออกมาปากแดงเลย
โอ้
ไม่ใช่กระเป๋าไม่ได้เอาลงมา
เด็ดแต่นะปาเนาะ สมราคาอยู่เฮ้ย ถ้า
พ่อดูห้องน้ำนี่แหละ
นี่ป้าจะนอนนี่ นอนบนเลย
โอ้นี่เป็นห้องอาบน้ำห้องส้วมอยู่ฝั่งนี้ นี่ห้อง shower
มีไฟขึ้นไปนอนแบบว่ามีไฟขึ้นไป การเปิดยังไง ว่ามาเปิดกันนะ
3,900อ่ะ แต่ไม่ใช่ 6,000
ท่าน
เราการเปิดยังไง
6,000 6,000เข้าโครงการเหลือ
อ้าวหนึ่งสองสาม action เต็มที่ action เต็มที่ ถ่ายวิดีโอ <laughs>
น้ำเย็นเย็นนะ
เป็นไดเหมาะขนาดเนาะ
โอ้ อูจางปลาหลงปลากบลุ้น หนาว
เหมาะแต่ที่พักนี่ ไป
ประตูปิดแล้วเกินประตูเปลี่ยน
เดี๋ยวมีเอาแบบนิดนึง
สัญญาว่าจะเอาบ้าน
<laughs> ไปเอาป้านั่งเอาป้าลูกกำ
เดี๋ยวหัวหนึ่งสอง
น้ำหนักก็เบาเบา
เล็บดูที่ประตูนะ
ออกจากห้องมาก็เป็นอะไรนะออกห้องนอนมาก็ เป็นเทอร์เรสลงกระโดดลงสระว่ายน้ำเลยสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
วัน ฉันจะได้ไอ้นั้นแล้ว
โอ้
เป็นอะไรไปฉันจะรวยคราวนี้แหละ
วันตก
มันก็ทำคือ ฮัลโหล ป้าพาทางนี้เดินได้ฮัลโหล ถ่ายหน่อย พ่อมาถูกได้ไหม
จะตอบเดียวกันหมด
มาแล้วต้องให้ ไปนะสองคน นะ ฮัลโหล เธอมัวแต่ถ่ายกิ๊กเธอแหละมาถ่ายเราทางนี้มัวแต่ถ่ายกิ๊กเธอแหละ ทำไมถ่ายแต่กิ๊ก
มาถ่ายวิดีโอ
ฮัลโหล
มันมา มันปัก จูเขาเต้นมาวิดีโอ จมนะโง่ลึกนะ
ก็130อ่ะ มันน้อย130
ต้องยืนเหรอ
โอ้ลองยืนดูแล้ว
ผมได้
ไม่ถึงทาง นี่แค่นี้พอ
เดี๋ยวกันนะ
ไปไม่ได้หรอก
เอาพี่โต๊ะถ่ายเขาเหรอ
โอ้นี่ลึกแต่นั้น
ฮัลโหล เอานะ
เนี่ย
ป้าพามาตรงนี้
แต่เขากันเนาะ
เออได้อยู่
สว่าง
ได้อยู่เหรอเขาหามาให้ได้อยู่นี่
ป้าพา มาตรงนี้สว่าง
หาถึงให้ก็ได้อยู่ มันเท่าเดียวกันหมดเอาความลึกอะ
อ่ะ
จบ
ไม่ใช่ บ๊ายบาย มาป้าพามาเนี่ย เราสามคมสู้ตาย บ๊ายบาย
ถ้าหันอยู่ หันจ้องห้ามือกล้อง
บ่เย็นได้กำเดียวหาย
หนาว ดีใจ มันจะตกลงมามีที่ อย่างลำ ฮัลโหล ฉันจอดไปป่า
จะได้ใส่เสื้อในท่านนี่ เออตรงนี้ปืนไง
หนาว เดี๋ยวถ้าขึ้นมามันอุ่นมั้ง
พี่ตุ๊กป้าเดินอันนี้ขย้ำขาเดินขย้ำขา บริหารขาออกกำลังกายขา พอเราเดิน
<laughs> อินดูเนาะใครงามก็ใครงาม
L L แล้วมันตึง
<laughs> ใครได้บรรยากาศก็ใครได้ เหมาะแต่เฮ้ยมาภาพเหมาะขนาด
เออ
วิดีโอสวยขนาด
เพราะขอบมีปัญหาปุ๊บ